สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรงเรียนวัดอุทการาม สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทั้งหลาย วันนี้ปิดหน้าปิดตาเช่นเคยนะครับป้องกัน ป้องกันโควิดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมอะไร ติดตามครูไปเลย ดอกไม้ที่สวยงามนะครับ นี่ดอกลั่นทม ดอกลั่นทมหรือเรียกว่าดอก คิดไม่ออกเลยครับใครคิดออก ใครรู้จักชื่ออีกชื่อหนึ่ง คอมเมนต์ให้ด้วยครับ ผมเรียกแต่ดอกลั่นทม นะครับตรงนี้ ทักการาม น้ำตก ทั้งเป็นอ่าง โรมันแล้วก็ มังกรผสมกันหอยโข่งใหญ่ นี่ก็ทำเองนะครับ พอดีไม่ได้ใช้ เด็กไม่มาโรงเรียนก็เลยไม่เปิดนะครับ เปลืองไฟนะครับ เปลืองไฟ นะครับ อันนี้ก็ ต้นไม้ทางเข้าโรงเรียนนะครับศูนย์เด็กเล็ก ด้านหลัง ด้านหลัง วันนี้ พาลงมาตัด ตัดไม้ดัดนะครับ ชาดัด เพิ่งตัดตอนเช้านะครับแต่ยังไม่ได้เก็บขยะนะครับ ตัดแล้วครับสวย จากเมื่อ หลายวันยังมีกิ่งก้านขึ้นเต็มอยู่ ตัดแล้ว เดี๋ยวก็ดูแลแล้วก็ดูสวยดี เท่ากันเสมอกัน ก็ เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ฝนตกบ้างนะครับฝนตกปรอยๆหรือฝนตกลิน นะครับ อยากชมก็มาชมได้นะครับอยาก ความสวยงามที่โรงเรียนนะครับ ใครคิดถึงโรงเรียนก็มานะครับ คิดถึงโรงเรียนก็มา ความสวยงาม เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นะครับ ธงชาติก็ปลิวไสว บ๊ายบายครับ